การที่พอเป็นโรคไตแล้วบางคนเนี่ยต้องมีการฟอกเลือดเวลาไปรักษาเนี่ยตามสิทธิ์แบบนี้จะมีค่าใช้จ่ายอะไรไหมครับผม
เรื่องโรคไตทั่วๆไปเนี่ยผู้ประกันตนยังไม่ได้ถึงขนาดจะต้องฟอกไตทันทีนะคะแต่ผู้ประกันตนที่จำเป็นต้องฟอกไตเนี่ยส่วนใหญ่เดี๋ยวคุณหมอจะบอกว่าเป็นไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายนะคะ
อืม อ๋อ อืม
บางทีคุณหมอเขาก็จะวินิจฉัยนะคะแล้วก็ให้คำแนะนำว่าจำเป็นจะต้องฟอกเลือดทางคุณหมอเนี่ยก็ให้บริการทันทีเลยโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพราะทางโรงพยาบาลเนี่ยจะมายื่นเบิกกับสำนักงานประกันสังคมเองบริการของเราเนี่ยเดี๋ยวนี้เรามีการลดขั้นตอนมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ
อืม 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 ครับ อืม อ๋อ ครับผม
โรงพยาบาลเนี่ยสามารถที่จะยื่นเรื่องผ่านระบบแอปพลิเคชันของสำนักงานประกันสังคมกับโรงพยาบาลได้ทันทีนะคะก็ไม่มีภาระค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องเสียเงิน
อืมผม อืม อ๋อ อืม ครับ
แล้วก็ลดในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปไปมาระหว่างสำนักงานกับโรงพยาบาลอีกลดขั้นตอนทุกสิ่งอย่างค่ะ
อืม อืม โอ้ไม่ต้องสำรองจ่ายแล้วด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะค่ะ
วันนี้ขอพาทุกท่านไปรู้จักกับสิทธิประโยชน์ดีๆ บริการทางการแพทย์สำหรับผู้ประกันตนที่ต้องบำบัดทดแทนไต เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะค่ะ และนี่คือเจ้าหน้าที่นะคะที่จะมาแนะนำเรื่องสิทธิประโยชน์ กรณีบำบัดทดแทนไตด้วยเครื่องไตเทียมค่ะ
ในเรื่องของการบำบัดในเรื่องของไตเทียมนะคะ จะมาแนะนำในเรื่องของขั้นตอนการรับบริการของผู้มารับบริการผู้ป่วยประกันสังคมอะค่ะในเรื่องของการบำบัดฟอกเลือดไตเทียมนะคะ โดยของโรงพยาบาลนะคะ จะมีในเรื่องของเครื่องนะคะ ในเรื่องของการฟอกไตนะคะแล้วของเราเองนะคะ ก็จะมีในเรื่องของเตียง ในเรื่องของการพักฟื้นในระยะ การฟอกไตอะค่ะ ซึ่งระยะของการฟอกไตปกตินะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สี่ ชั่วโมงค่ะ ของเราเองนะคะ จะมีในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยก่อนการฟอกเลือด สามสิบ นาที เพื่อในเรื่องของการเซตในระบบเครื่องนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของหลังจากฟอกไตเสร็จแล้วอะค่ะ เราก็จะดูแลคนไข้ภายใน สามสิบ นาที เพื่อให้ผู้ป่วยปลอดภัย สามารถกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยนะคะ แผนกไตเทียมเองอะค่ะ เราสามารถที่จะรองรับผู้ประกันตนทั้งคนไทยและต่างชาตินะคะ โดยคนไทยและต่างชาติมีสิทธิเท่าเทียมกันนะคะ ของเราเองจะไม่ได้มีการเก็บส่วนเกินเพิ่มเติม สามารถเบิกได้ในระบบของไตเทียม สามารถที่จะเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับผู้มารับบริการทั้งในเขตและนอกเขตพื้นที่ ในในส่วนของการที่ผู้ป่วยอะค่ะไตเทียมออกนอกสถานที่ที่เคยฟอกไตเดิม แล้วต้องการมาฟอกไตในสถานที่ใหม่ ในภาวะเร่งด่วน ทางเราก็สามารถรองรับผู้ป่วยและสามารถคีย์ในโรงระบบของไตเทียมตามส่วนของประกันสังคมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
หลังจากที่รับ รับฟังเกี่ยวกับเรื่องของการบริการบำบัดทดแทนไตนะคะสำนักงานประกันสังคมมีความห่วงใยผู้ประกันตน ซึ่งเป็นแรงงานสำคัญนะคะในการผลักดันของประเทศ ดังนั้นนะคะอยากให้ผู้ประกันตนหันมาดูแลสุขภาพ ด้วยการตรวจสุขภาพของประกันสังคมนะคะ แล้วก็มันดูแลเรื่องการกินการรับประทานอาหารนะคะ เพื่อให้เราพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บค่ะ ขอบพระคุณค่ะ